ย้ายมาด้วยค่าตัว 30 ล้านบาทนะครับจากเมืองทองแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญเลยเลยครับที่ทำให้ BG เนี่ย คว้าแชมป์ไทยลีกได้นะครับในฤดูกาลที่แล้ว ฟรีคิกครับของเจ้าบ้านอยู่ที่บอลชาววัดวีรชาติ ขึ้นหมดแล้วนะครับผู้เล่นตัวใหญ่แล้วเปิดแมตช์หรือเปล่าเทลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ 1-0 โดยจักพันธ์ ไพรสุวรรณขึ้นนำเลยครับ BG ปทุม
โอ้นาทีที่ 26 ครับจังหวะขึ้นโหม่งของจักพันธ์ ไพรสุวรรณประตูแรกของเขาในสีเสื้อของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ โอ้เปิดมาเข้าหัวเป๊ะเลยครับสะบัดเข้าไปลูกนี้ สมพรยศได้แค่บอลเท่านั้นนะครับ ดูภาพช้ากันอีกทีนะครับ จังหวะเปิดของชาววัดวีรชาติแล้วขึ้นโอ้โหสะบัดตรงนี้เนี่ย แต่บอลมาตกหัวเขาด้วยแล้ว พยายามจะบิดโหม่งลูกนี้ นี่ครับโอ้โหโหม่งดีมากๆนะครับ เช็ดเสาเข้าไปเลย โอ้เปิดมาจุดนัดพบเลยครับตรงนั้นนี่ไม่มีใครตามประกบทางจักพันธ์ ไพรสุวรรณเลยนะครับ ผู้รับผิดชอบลูคัสดูชาครับที่ตามมาที่หลังนี่ก็มาไม่ทันไปแล้วนะครับ โอ้สะบัดหม่งลูกนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับจักพันธ์ ไพรสุวรรณ